วันนี้ผมจะมาพามาดูนะครับสำหรับหัวฉีด ที่เป็นชุดไฟเดิมของผมนะครับ ที่ทำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ทำอยู่ครับ แต่ยังไม่ได้ทำขายแล้วครับทำใช้แต่ของตัวเองอยู่ครับ พอดีลูกค้าทักมาถามหลายท่านเลยครับ อันนี้เป็นชุดไฟเดิมนะครับ ถังน้ำมันเดิมนะครับ ใช้ปั๊มติ๊กนอกถังแล้วก็ใช้เลกูเรต ปรับน้ำมันนะครับ ตอนนี้ใช้งานมาสามปีแล้วครับ ตอนนี้เลกูเรตขึ้นสองบาร์ไม่ถึงด้วยซ้ำครับ ก็ใช้งานได้ ไม่มีปัญหาครับ แต่ ถ้าต้องจูนน้ำมันให้เสถียรแล้วก็เป๊ะด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถจูนน้ำมันได้ เดี๋ยวมาดูกล่องกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นตัวจูนน้ำมันนะครับ ต้นท้ายกลางนะครับ แล้วก็รอบสูงสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีวอลลุ่มเยอะๆหน่อย วี อาร์ ที่จูนเยอะหน่อยนะครับ อันนี้แบตก็ใช้ Leo นะครับ จะมาติดเครื่องดูนะครับ อันนี้เครื่องเย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยครับตั้งแต่เช้า อันนี้เป็นลิ้นนะครับ อ่ะบัง มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับลิ้นหัวฉีด ตัวนี้เป็นของหนึ่งห้าบังลมนะครับ แล้วก็กล่องเดิม อี เจ็ด กล่องเดิม กล่องสร้าง กล่องก๊อปนั่นแหละครับ แล้วก็ ชุดไฟเดิม คอยก็ยังเป็นคอยเดิมนะครับเนี่ย เดิมๆ เดี๋ยวจะมาลองติดเครื่องดูนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของหัวฉีดนะครับ จะไม่ต้องเอาอากาศ ดูดน้ำมันนะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟสั่งการฉีดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ปั๊มติ๊กอยู่ เห็นหรือเปล่า อยู่สองบาร์นะครับ ตัวนี้เกือบถึงสองนะครับ แล้วก็ การไหลกลับก็ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดู ความเสถียรของคันเร่งครับ นี่ครับ ข้อดีของหัวฉีดนะครับ ก็คือสามารถใช้ คันเร่งสั่งการฉีดน้ำมันไปเลยครับ ไม่ต้องใช้อากาศ ไม่ต้องรออากาศครับ ก็มันจะติดมือมากครับ อันนี้เป็นรถลูกเดิมนะครับ เดิมๆเลย นี่ก็จะมีวัดโวลต์ กล่องก็ใช้นะครับ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดสี่ โวลต์ ก็ระบบเดิมๆครับ ชุดสายไฟเดิม จานไฟเดิมไม่ต้องแปลง ตอนนี้ที่ยังทำขายไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ ที่คิดไว้ ก็เลยยังไม่ได้ทำขายเลย ทำขายแต่ให้น้องๆใช้กันนะครับ ไม่ได้ทำให้คนอื่นใช้หรือว่าท่านที่ต้องการใช้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมเคลมยัง ไม่ทั่วนะครับ ก็คือกลัวมันมีปัญหาหรือว่าเอาไปติดตั้งแล้วมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมใช้มาสามปีนะครับ ตัวนี้ไม่มีปัญหาครับ